ที่นี่ที่ไหนลูกอ๋อนี่ไงใส่กันไม่นา ใส่กันไม่นาลูกใส่กันไม่นาใส่กันไม่นาโอ้ใส่แมส
เดี๋ยวว่าทำไมทำหน้าบูดคะลูก
ใส่แมส จึ้ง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  จึ้งจึ้งโอ้ไม่ได้ชนคอ
โอเค
เก่งมากค่ะ ใส่แมส
มาแม่อุ้มมาลูกมา
นะ ให้มันนาอุ้มไหมนาอุ้ม นาอุ้ม
โอ้จุ้งจุ้ง
นาอุ้ม นาอุ้มนาอุ้ม ว้า
หูมันตึงเลยลูก
หูเติงหูเติง ว้าอ่ะไปเข้าไปไปดูข้างใน ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ตั้งแต่ครับ
ติ้ง ติ้งนอง
เดี๋ยวหนูตื้นแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ว้าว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  ดูขนมก่อนลูกดูขนม ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
ว้าว
ว้าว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 
วันนี้เด็กมาอะไรคะ
วันนี้เด็กมาเลยคะเด็กมาดูเปิดโอ
เอ้ยอย่าตอดอย่าตอดอย่าตอ้ด
มันหายใจยากใช่ไหมลูกมันยังไม่ชิน มันยังไม่ชินค่ะแม่นาหูหลุดค่ะ หูหลุดค่ะ หูหลุดหูหลุดเดี๋ยวพ่อดูให้ มันหลุดเลยลูกมันหลุดตรงนี้หนึ่งสอง
มันตึงไงพ่อต้องรูด
อ๋อมันตึงไปนิดนึงอ่ะ
โอเค
เก หมุนข้างนี้อีกกันนิดนึงโอเค อ่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ใช่ใช่
โอ้นี่ไงเปิดลูก เปิดอยู่นี่ค่ะเปิดอยู่นี่
โอ้มันมีโปรด้วยอะไรนี่
เปิดนี่ชายอยู่นี่ค่ะ
พิเศษอะไรคะ7จาก 99
เปิด ปกติ99พิเศษ79ก็ราคาปกติค่ะอยู่โน่นก็79เหมือนกัน
แก้วกะ
แต่แล้วค่ะเออหลุดแล้วค่ะ
นี่แปลงจังเลยอยู่นั้น 75 บาทเช
นี่ อ๋อ มันคนละร้านค่ะ ไม่อยู่โลตัสก็79วันนั้นก็ซื้อ77หรือ79นี่แหละประมาณเดียวกัน
อันนี้มัน 99ไง
หึอ๋อนี่เขาลดให้แล้วค่ะ
ไหน
ลดแล้วค่ะ
สำหรับเป็น ไหนใส่
นี่ไงพิเศษ79รับ M อีก1 บาท
อันนี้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 เหรอ
ใช่ค่ะนี่ไงมันนี้โปโกะก็เขียนสบายสบาย XL
อันนี้
อันนี้เหรอ
นี่ไงดูดูชิสวยมากเลย
อันนี้มีจักรยานจักรยาน
จักรยาน
จักรยาน
จักรยานจักรยานจักรยาน
จักรยาน
จักรยานจักรยาน
จักรยาน
เดี๋ยวแม่ดูเครื่องเล่นให้พี่แม่ก่อน
จักรยาน ไม่เอาหรอกน้ำมันใช้ไม่ดี
เอาไปให้แกพอใช้นี่ไงคะ
เออถ้านั้นใช้ดีอยู่เพราะนั้น400-500ค่ะเอาสีน้ำสีส้ม อันนั้นแพงอยู่ค่ะ ราคาอยู่ข้างหลัง
ไม่แพงวันนั้นหนูเห็นเท่าไหร่อันนั้นกิโล
ไม่แพงนะแพงอยู่ เอาสี นี่แหละ
อะไรจะกว่า
เครื่องคิดเลขแม่ค้า
249เอาไปก่อนค่ะ
อ๋อนี่เราจัดอ๋ออันนี้เป็นเทปลูกเทป
อันนี้โอเค
เทปเอาจัดไว้ดีๆลูกมันเรียงไว้สวยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเอามาให้คุณยาย ไปลูกไป
เรียงไว้สวยๆโอ้อันนี้เป็น จิ๊กซอว์ลูกจิ๊กซอว์
หนูมีแล้ว
ใส่คืนที่เดิมโอ้เก่งมากค่ะ
ไปลูกไปไปเอาขนม
ใส่คืนแล้วค่ะไปนะ ไปดูติมกับ โดนัทลูกไปดูติมกับโดนัท
อันนี้คืออะไรลูก มันคืออะไรคะ เครื่องคิดเลขเหรอลูก
ไปดูติมกับโดนัทไป อันนี้นี่
คืออะไรลูก เอาเล่นเล่น
ของเล่นหรือเปล่าคะ
ไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนมไปลูกไป
ไม่ใช่
นี่คืออะไรล่ะลูก
โอ้
มันหล่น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 
เข็มหรือเปล่าไม่นะ ของกิฟช็อปปากกาดินสอลูก
อันนี้คืออะไรล่ะ ปากกาเหรอลูก
ดินสอค่ะ
นี่เครื่องคิดเลข
อยู่บ้านมีเยอะอยู่บ้านมีเยอะ
เครื่องคิดเลขอันละ89นะลูกเอาอุ้ยอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะลูกไม่ใช่ของเราเรายังไม่ได้จ่ายตังค์
เราต้องจ่ายตังค์ก่อนใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
โอ้ชอชี้ไหมนะชอชี้ให้เขาหน่อย10 กว่าบาทเอง
เฟเวอร์ค่าเทอแพงค่ะพ่อเฟเวอร์ค่าเทอแพงอยู่
ชอชี้ เอาไปสักอันเดี๋ยวพ่อพาเขาเขียนก็ได้ค่ะ
มา
เอาสอสีลูกเอาสอสี
เดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวแม่พาไปดูขนมไปเอาไอติมไป
สอ
ไป
มันคืออะไรอันปากกาหรือเปล่าลูก
ปากกามีอะไร
เอาปากกาใส่ไว้ที่เดิมใส่ไว้ที่เดิมค่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้พอเห็นอยู่ตรงนี้ใช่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 
ไอติมไปลูกไป
ใส่ไว้ที่เดิม
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อไอติม ไอติมอยู่นี่
เอามีเอาติมมาลูกเอาติมอยู่ข้างหน้าติมอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวพาแม่มาดูนี่ก่อนแม่
เฮ้ยปลาดาว
บี
อะไร ว้าเด็กน้อยเด็กน้อย
เด็กน้อยเหรอลูก
เด็กน้อยอาบน้ำลูกชุดอาบน้ำเด็ก
มีกุ้งด้วย
โอ้มีกุ้งมีปลาด้วยลูกมีปลา มีปู
ไม้ด้วย
มีต้นไม้ด้วย
มาดูขนมมาลูกมา
เดี๋ยวไปดูกับแม่นาอีกลูก
เดี๋ยวไปดูอีกเดี๋ยวแม่พามาเอานะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะลูกนะ
เอากะ
นั่งเลยนะคะ
<laughs>
179ตังค์ไม่พอค่ะลูก
แบบไหนลูก
อ่ะเบบี้
เบบี้
รู้ด้วยเหรอลูก
รู้จักเบบี้ด้วยเอาดึงไปแล้วแม่นะอ่ะถือไปลูกถือไป ถือไปค่ะ
เอา
ถือไปก่อนค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ถือให้ค่ะ
179อ่ะแม่นาถือให้เอาถือเองอ่ะเดินไปลูกเดินไป อ่ะตามมาตามมา ตามมาตามมา
ใส่ยังไงน่ะใส่แล้วกัน ไม่จะเอาไปทำไมล่ะลูกหนูอยากมีน้องแล้วเหรอ
ไหนดูสิตรงนี้
อยากให้น้องแล้วเหรอลูกเอาหลบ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 
ดึงขึ้นนิดนึงหูหลุดหูหลุดหูหลุดมามาหูหลุด หูหลุดค่ะหูหลุด
มาเดี๋ยวแม่มาเอาแม่มา
ตามไหม
มาเดี๋ยวแม่ถือให้ค่ะ
ทำไม่นานใส่แมสไหม
บีบี
ก็ฉันไม่กล้าเอาออกแล้วลูก
พอแล้วค่ะแม่นาดูอะไรดูด้วยซื้อไม่ไปดูแม่นาจะซื้ออะไรอีกคะ
แม่น้อย
รอแม่นาก่อนค่ะ รอแม่นาด้วยรอแม่นาด้วยรอนาก่อนรอนาก่อน
ไป
อย่างนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนลูกนี่
จ้าจ้า
อ๋อไม่อันดูไปดูกับแม่นาก่อนมาทางนี้ ถือไว้ถือทางนี้
พ่อเดี๋ยวแม่จะเลือกนะอยู่
อันนี้ไม่ใช่ลูก
พ่อหนูไม่ใช่
เดี๋ยวดูอยู่
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวแม่ดูกับข้าวให้นะ
คิกแคกเลยคิกแคท ช็อกโกแลต โอ้เยอะเลยเยอะเลยเดี๋ยวหิวพามาซื้อค่ะกาแฟของผู้ใหญ่ลูกกาแฟของตากับยาย ของตากับยายมีอะไรอีกลูกไปดูอีกมันเยอะมันเยอะ ฝั่งนี้ก็มี
นี่ไงบีบี
ใช้ได้แล้วเบบี้ ได้แล้วค่ะ ดูอะไรอีกไหมลูกดูอะไรอีกไหมคะ ยศ รถแต๊กๆเลยลูก ไหนมันคือรถอะไรคะ อ๋อเอาไหมลูก
อันนี้
อันนี้ลูกบอล ลูกบอลค่ะจะเอารถหรือเอาลูกบอลคะ เอารถไหมลูกเอารถไปตึ๊ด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 เล่นไหมคะเอาคันหนึ่งค่ะ เอาคันหนึ่งเดี๋ยวให้แม่นาซื้อให้ เอาสีไหนครับ เอาสีนี้ถือไปด้วยลูกถือไปด้วย
ถ้าเอา
ไม่อ๋อไม่เอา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 ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่ซื้อวันหลังค่ะ
จะให้
เอาวันนี้ได้เบบี้ไปจ่ายตังค์ก่อนลูกมันถึงจะแกะได้ จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
จะตามก่อน
เอามานี่ไปหาแม่นาก่อนค่ะ
แม่
ต้องจ่ายตังค์ก่อนค่ะที่จะนี่ไง
จ่ายตังค์ก่อนค่ะ โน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 
โอเค้กลูกเค้ก
โนโน โนโน
เค้กกล้วยหอม
ไม่ใช่มัวหรอก
เค้กถ้วยหน้าแยมส้มอ๋อ
เอาไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์กันเถอะ
อ๋อ
เอาพิซซ่าก็มีแม่นากินพิซซ่าไหม จ่ายตังค์ยื่นให้พี่เขาเช็คให้ลูก ยื่นไป
จะเอาเหรอคะ จะเอาเหรอคะ
เอาแล้วค่ะ จ่ายตังค์
ขอบคุณหรือยังคะ เดี๋ยวแม่เติมตังค์อีกก่อนลูก จะไม่พอ อันนี้อันละ 179 บาทนะคะ
ดูกับน้องยอดกับน้อง ดูแล้วค่อยเติมตามยอดนี้ก็ได้ ขอบคุณครับ
ไปพ่อก่อนเสร็จแล้วจะลูก
ไปลูกไป
ไปแกะเบบี้กันเลยค่ะ
ไปเอาไปเบบี้ในรถวะลูกเบบี้ในรถไปเล่นของพี่เขาป่ะ
เดี๋ยวไว้ที่เดิม
พอแล้วค่ะ
ไป มาเร็วมานี่นี่ มาเร็วมา
นี่ไง <laughs> มาพอแล้วค่ะไป
ดูไหน
ไปเล่นเบบี้ในรถลูก
เอา
มานี่ตามมาตามมา
มา
พ่ออยู่นี่ รถอยู่นี่รถอยู่นี่ นี่ เบบี้อยู่ไหนลูกเบบี้อยู่ไหนคะ เบบี้อยู่ไหนนะ เบบี้อยู่ไหนนะ นี่นะ นี่เหรอ ครับครับเบบี้เบบี้
ของใครคะนี่
อันนี้จ้า อ่ะถือไว้ถือไว้ บินลูกบินบินบิน
กระดาษรุนแล้วลูก
ถือไว้เอาไปให้แม่นาด้วย